เรื่องราวของซุปตาตัวจิ๋วคุณอภิยาฮะ
ใช่ค่ะซุปตาตัวน้อยคือทุกปีเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่ออกงาน ดาราไปลูกๆไปนะคะ บางงานเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะจ้างเฉพาะเป็นพิเศษคือเอาลูกๆเป็นไฮไลท์ด้วยซ้ำ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ไปดูแล แต่2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมคะแทบไม่มีงานที่มีลูกคนดังไปร่วมเลย เพราะว่ามันมีเรื่องของมาตรการโควิด -19 ลำพังคุณพ่อคุณแม่เองคุณพบก็แทบจะไม่มีงานอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ล่าสุดเหมือนสถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะงานที่พ่อแม่คนดังพาลูกๆไปด้วยเริ่มมีแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งงานค่ะที่เรียกว่าไปกันหลายบ้านเลยทีเดียว แต่ทุกบ้านเขาต้องมีมาตรการโควิด -19 ที่เขาตั้งขึ้นแล้วก็ดูแลกันเองในบ้านด้วย ว่าแต่จะมีครอบครัวไหนบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ตั้งแต่มีโควิด -19 อีเวนท์ที่รวมเด็กๆเซเลบลูกคนดังก็แทบไม่ค่อยเห็นเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายแล้ว แถมเด็กๆได้รับวัคซีนกันบ้าง สีสันงานครอบครัวคนดังก็เลยเห็นอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นงานนี้ค่ะ รวมหลายบ้านเลย มีบ้านนานาเวไทเทเนียม ที่พาน้องบีน่าและน้องบลุกลินมาร่วมงาน ถือว่าเป็นงานแรกหลังจากที่น้องได้รับวัคซีนเลยนะคะ แต่สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ได้รับวัคซีนค่ะ การรับงานให้เด็กๆก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องรัดกุมมานี่บ้านนี้เลย บ้านคุณวิกกี้สุนิสาและคุณชายชาตโยดมนะคะ ที่พาลูกมาออกงานอีเวนต์ครั้งแรกกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แต่อย่างที่เห็นค่ะน้องไทเลอร์เด็กมากๆเลย เลยต้องแบ่งหน้าที่ชัดเจนไปเลยนะคะ ก็คือคุณแม่วิกกี้เนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อไป ส่วนพ่อชายรับหน้าที่อุ้มลูกตลอดงาน แล้วก็จะไม่เข้าไปวงสัมภาษณ์เด็ดขาดเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ส่วนบ้านคุณเบ้นพรชิตาและคุณมิกบรมวุฒิค่ะ นอกจากเรื่องงานที่ลูกๆสนใจแล้ว ก็จะรับงานให้เฉพาะลูกที่โตแล้ว เพราะคุ้นเคยค่ะ น้องๆดูแลตัวเองเป็นนะคะ ชินและสวมแมสออกจากบ้านนะคะ ล้างมือทำความสะอาดมืออยู่ตลอดเวลา ลองไปฟังกันหน่อยค่ะว่ายังไงวางแผนกันยังไงค่ะ
แล้วมันก็หลายอย่างนะครับ เพราะว่าอย่างของก่อนที่เขาจะเรียกเรามาเขาขอดูใบวัคซีนของเราทุกคนก่อนที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมิกก็รู้สึกว่า สำหรับเลโก้ในเมื่อที่เลโก้เกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วดังนั้นมิกว่าความปลอดภัยที่ เขาต้องดำเนินก่อนที่จะเชิญเรามามิกว่า มีทุกขั้นตอนอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะมาครับ แต่ไม่มาสองคนครับ อีกคนเล็กอยู่บ้าน แต่ว่าสองคนนี้ไม่ค่อยห่วง เพราะว่าสองคนนี้ไปโรงเรียนแล้ว แล้วเขาก็จะใส่แมสตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดพอเขาไปจับอะไรเสร็จเขาก็จะเดินมาแล้วพ่อพ่อแอลกอฮอล์แม่แม่แอลกอฮอล์คือก็เลยกล้าพาสองคนโตมาเพราะไปโรงเรียนทุกวันอยู่แล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบพอมันเป็นงานเด็กเลยได้มาทั้งครอบครัว แล้วก็เป็นครั้งแรกของคนเล็กด้วยค่ะ จริงๆคริสตินเคยมางานเลโก้แล้ว แต่ตอนนั้นไทเลอร์ยังไม่ได้เกิด ใช่ แต่ตอนนี้ไทเลอร์ได้มาด้วยค่ะ ก็สนุกดี <laughs> ก็จริงๆเป็นห่วงค่ะเพราะว่าคนเล็กไม่ยอมใส่แมสด้วยอะค่ะก็เลยแต่คิดว่า คือยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะก็เลยคิดว่าก็คงต้องออกมาใช้ชีวิตปกติบ้างเพราะว่าคนโตก็เข้าโรงเรียนแล้ว
จริงๆก็ไม่ใช่แค่มางานหรอกค่ะตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเป็นห่วงอยู่แล้วไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราคิดว่าเราคงจะต้องปรับตัวเนาะแล้วก็ระมัดระวังเหมือนเดิมไม่กาดตกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อีกเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่คนดังเป็นห่วงก็คือเด็กยุคนี้โตมาต่างจากเมื่อก่อนเลย อย่างเช่นไม่ได้ออกจากบ้านไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เลยต้องเข้าสังคมออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียน แต่ต้องเรียนในรูปแบบออนไลน์ จนเด็กๆเนี่ยเก่งเรื่องเทคโนโลยีก็จริง แต่ในฐานะคุณพ่อก็ห่วงว่าลูกๆเนี่ยจะติดโซเชียลมากเกินไปหรือเปล่า เลยได้ตั้งกฎไว้ว่าให้ลูกอยู่กับหน้าจอคอม หรือมือถือเนี่ยแค่เฉพาะเวลาตอนไหน เล่นได้กี่ชั่วโมงกี่นาทีค่ะ
มีส่วนค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าอย่างบ้านมิกจะกำหนดเป็นเวลา แล้วก็อย่างโชคดีอย่าง YouTube อย่างเงี้ย YouTube เขาจะมี YouTube Kids ที่ไม่ให้ดู YouTube ผู้ใหญ่ มันยังดีที่เราเป็นผู้ใหญ่และสามารถบล็อกหลาย ๆ อย่างได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ยอมรับว่าบางทีขึ้นไปหาปู่ย่าตายาย เด็กงอแงแป๊บหนึ่งยื่นให้ เงียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่ว่ามิกว่าทุกอย่างมันมีทางออกโดยการที่เรานั่งคุยกับเขา แบบ หนู ช่วงนี้พ่อเห็นหนูอารมณ์เสียบ่อย หนูได้ดู YouTube เยอะไปใช่ไหม ไหนหนูตกลงกับพ่อว่า10 นาทีแล้วพอไงลูก หรือดูเฉพาะเวลากินข้าวที่แบบ ดื้อมากๆแล้วตกลงกันว่าเนี่ย ดูแล้วแต่ต้องกินให้เสร็จ พอกินเสร็จแล้วคืนนะ อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับมุมมองคนบันเทิงในช่วงที่โควิด -19 มาแบบตอนนี้นะคะ ก็คือการได้เรียนรู้การอยู่รอดไปพร้อมๆกับลูกนั่นเองค่ะ โดยสิ่งที่ทั้งนานาวิกกี้และมิกพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือเด็กยุคนี้โตมาพร้อมภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดีมากๆ เพราะอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็คือชินแล้วล่ะค่ะกับโรคระบาด ชินกับการอยู่บ้านต้องใส่แมสแบบนี้ โดยสิ่งนี้นะคะหากคิดในแง่ดีก็คือถือเป็นประสบการณ์ของลูกๆด้วยค่ะ เราจะเห็นภาพกิจกรรมบ่อยๆ เพราะหลายบ้านเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่มีงานก็จริง แต่เขาทำช่องส่วนตัวเป็น channel YouTube นะคะ
อืม
อย่างบ้านของคุณนานาคุณเว
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบเล่นกีฬา แต่จะเป็นกีฬากลางแจ้งอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องห่วงเรื่องของโควิด -19 มากนัก แต่จะเห็นว่าพอเริ่มไปออกรายการต่างๆ อยู่ในสตูดิโอเนี่ยเด็กๆเขาก็จะใส่แมสอันเล็กๆของเขาแบบนี้ตลอดเวลา จำได้ไหมคุณกวินภพตอนแรกเราเคยทำข่าวว่าเด็กๆเขาอึดอัด โดยเฉพาะลูกดารา
อ่า เพราะเขาบอกเรื่องงานใส่แมสตลอดเวลา
หลังๆ ใช่ต้องฝึกหลังๆเขาชินกันแล้ว หลายคนก็ปรับตัวนะ
3 ปีแล้วปรับตัวไวฮะ
ไม่แพ้พวกเราละค่ะ
จริงๆ นอกจากครอบครัวของ3ดาราที่คุณอภิยาบอกแล้วผมพาไปอีกที่หนึ่งครอบครัวบ้างดีกว่าครอบครัวของคุณเอพศินนะฮะคนนี้ก็มีลูกเล็กเหมือนกันน้องเลโก้วัย6
จ้ะ
ขวบ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองคุณเอเขาก็แหมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้อยากให้น้องเลโก้นะฮะตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิงมากนักแต่สุดท้ายพอจังหวะที่มีโอกาสครับคุณผู้ชมก็เลยอยากให้ลองดูสักตั้งล่าสุดก็เลยรับบทป๋าดันนะฮะผลักดันน้องเลโก้นะครับมีผลงานบันเทิงเรื่องแรกด้วยครับ กำลังอยู่ในวัยซนเลยนะครับแต่พอเห็นคุณพ่อเอพศินนี่เข้าสู่โหมดการทำงานน้องเลโก้ครับลูกชายวัย6 ขวบก็จะคอยนั่งเอาใจช่วยอยู่ข้างๆคุณพ่อแบบไม่ต้องห่วงนะครับเรียกว่าพ่อลูกเขาไปไหนนี่ไปกันเลยอย่างเช่นครั้งนี้นะฮะนั่นไงน้องเลโก้นั่งอยู่น่ารักมากเลยนะครับอย่างเช่นครั้งนี้นักแสดงหนุ่มใหญ่ไปเป็นกรรมการตัดสินการประกวดไอดอลส่งเยาวชนคนรุ่นใหม่สู่ฝันเข้าวงการครับเคยส่งเด็กรุ่นใหม่เข้าวงการมาแล้วหลายเวทีล่าสุดเนี่ยครับพ่อเอยอมใจอ่อนแล้วนะครับให้ลูกชายคนเดียวตามรอยเล่นหนังเรื่องแรกครับเป็นหนังสั้นที่รวม 10 ผู้กำกับเรื่อง One Inspiration เป็นโปรเจกต์หยาดน้ำแห่งชีวิตนะครับ น้องเลโก้เก่งเกินวัยเลยครับเพราะงานนี้รับหน้าที่แต่งเพลงประกอบหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยแม่จะเพราะแค่ไหนคุณผู้ชมลองฟังเสียงน้องเลโก้กันหน่อยครับ
Dad, please come to me. Dad, Dad, please come back, please. I miss you so much that you could never hear. เพลงก็คือ Coconut Boy
โคโคนัทบอก เด็กชายกะทิ โอ้โห แสบจริง สำหรับบางคนการเรียนการแสดงหรือสอนการแสดงมันทำให้ปิดกั้น ความรู้ปิดกั้นจินตนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสอนในเรื่องของวินัย การตรงต่อเวลา การไปก่อนเวลา แล้วก็ทำยังไงก็ได้ ให้เราไม่ใช่ศูนย์กลางของกองอ่ะ
ลูกชายมีงานมาอัปเดตงานคุณพ่อกันบ้างนะฮะตอนนี้งานชุกสุดๆนะครับมีโอกาสรับงานใหม่ครับเผยว่าเพิ่งได้เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอครั้งแรกในวัย 48 ปีครับแย้มมาว่าเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับที่คุณเอถึงขนาดว่าต้องยอมลงทุนลดหุ่นถึง 12 กิโลกรัมเพื่อที่จะรับบทเกี่ยวกับตำนานพญานาคครับแล้วก็กำลังจะมีผลงานแนวซีรีส์วายด้วยครับ แต่ที่ดีใจสุดๆเพราะกำลังถ่ายละครเรื่องพรหมลิขิตอยู่ด้วยครับซึ่งเป็นละครภาคต่อของบุพเพสันนิวาสพี่เอพศินบอกว่าเป็นแฟนละครตัวยงด้วยครับ
ที่อยู่ในกองผมจะมีสมาธิมาก
ต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อาจารย์ไพโรจน์ครับอาจารย์วิโรจน์นะฮะ ที่เป็นคู่คิดของคุณหน่องมนุชาตั้งแต่บุพเพภาคแรกตั้งแต่วรจันทร์เนี่ย ท่านโอ้โหท่านมีความรู้มากท่าน ก็บอกถึงที่มา เพราะบางอย่างไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนครับ
นอกจากคุณพ่อและก็ลูกชายจะงานล้นมือแล้วนะครับแหมทั้งครอบครัวเลยอดีตภรรยาครับอย่างคุณแตงกวาก็กำลังจะมีผลงานการแสดงครั้งแรกด้วยครับเป็นร่วมงานกับคุณชายอดัมนะครับช่วงนี้ทำงานนอกบ้านกันหมดเลยก็บอกว่ากังวลเรื่องของโควิด -19 เหมือนกันไม่ต่างจากครอบครัวดาราท่านอื่นๆเลยแต่ยังไงก็ต้องใช้ชีวิตระวังเท่าที่จะทำได้ครับ อย่างน้องเลโก้เองลูกชายวัย6 ขวบ3 วันที่แล้วครับเพิ่งเข้ารับการฉีดวัคซีนเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะสบายได้อีกเปลาะหนึ่งสำหรับคุณพ่อเอพศินนะเวลารับงาน
ค่ะ อืมจ้ะ เป็นน้องที่แบบเด็กกล้าแสดงออกนะคะร้องเพลงนะเดี๋ยวลองดูว่าต่อไปจะยังไงกัน
ครับ